สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ อยู่กับผมช่อง YouTube วาวาวัยรุ่นทำนาครับผม หลังจาก ไม่ได้ทำคลิป หลายอาทิตย์ครับ เป็นเดือนเลย วันนี้ก็ มีเวลา ออกมา ถ่ายคลิปครับ สองสามวันก่อนครับมาหว่านปุ๋ยแล้วครับ เพราะว่าข้าว ต้นข้าวเริ่มกลมแล้วครับกำลังตั้งท้องครับ นี่ครับ วันนี้ก็อยู่ทุ่งนาแปลงเล็กครับ แปลงสองไร่สองงานครับ ก็ ยังไม่ได้ไปแปลงอื่นครับ พรุ่งนี้น่าจะไปครับ ดูครับ แปลงนี้นี่ถือว่าดีที่สุดแล้วครับ ดีกว่าแปลงอื่นเยอะครับ ไม่ค่อยมีเวลาออกมา ถ่ายคลิปครับ เนื่องจาก เอ่อเดือนที่แล้วนี่หน่อไม้ค่อนข้างเยอะครับ ก็เลยทำหน่อไม้ต้มหน่อไม้ครับ เตรียมของเตรียมอะไรก็เหนื่อยครับก็เลยไม่มีเวลาออกมา ก็เลยพักไว้เดือนนึงครับเต็มๆเลย แต่ว่า ก็มีเวลาออกไปดูน้ำทุ่งนานิดๆหน่อยๆ